ประเด็นที่ยังต้องตามกันต่อว่าสุดท้ายเรื่องนี้ใครต้องรับผิดชอบ รวมไปถึง บริษัทไชน่าเรลเวย์เนี่ยที่เขาเป็นผู้ก่อสร้างโครงการนี้ มันเคยมีปัญหาเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างอื่นๆมาก่อนไหม ปรากฏว่าระหว่างที่กำลังหาคำตอบ มันมีการแชร์คลิปคลิปนี้คุณผู้ชม
อืม
เหมือนกับว่าผู้รับเหมาช่วงก็คือบริษัท subcontract
อ่า
มาโวยกับทีมงานของบริษัทไชน่าเรลเวย์เหมือนกับทวงเงินค่าจ้าง เอาลองดูนะ
ค้างค่าแรงเขาเหรอ
โอ้ค้างค่าแรง
อืม
สามรอบไม่ต้องไวๆเลยผม
你说我不相信你明白吗？
ไม่ต้องไวๆเลยผม
พี่พี่พี่ต้องเข้าใจว่าเราไม่ได้ค้างเงินพี่นะ
เออ ก็เข้าใจแต่ผลประโยชน์พวกคุณก็ได้ไง แต่พวกผมไม่ได้เงินอ่ะ
你们这么多人，为什么不去九 P K 公司堵门？
ผมไปทำมาหมดแล้วแล้วพวกคุณบอกว่าจะตัด payment มาจ่าย จริงหรือเปล่า เพราะพวกคุณคุยเองพูดเองว่าจะตัดตัด payment มาจ่ายให้พวกผมอ่ะ ก็ไม่ตัดมาจ่าย แล้วคุยมาหลายรอบแล้วด้วย ไม่ใช่รอบเดียว ผมมาคุยอ่ะสามรอบแล้ว
怎么付啊？这事是你说了算，我说了算。
จะมีไม่มีพวกคุณก็ต้องหามา เพราะว่าพวกคุณบอกพวกผมอะว่าจะตัด payment มาจ่ายให้อ่ะ ไม่งั้นพวกผมก็ไม่ได้มาทำงานให้พวกผมออกไปตั้งนานแล้ว แล้วพวกคุณเป็นคนขอเองอ่ะ ขอเองด้วย เออ ขอให้ผมทำงานอ่ะ ผมก็เอามาให้ แล้วขอคนผมมาด้วยอ่ะ คนไม่พอผมเอามาช่วยอ่ะ แล้วพอมาช่วยเงินไม่ได้อ่ะ ให้ผมนั่งเฉยๆเหรอ ลูกเมียต้องกินต้องใช้ ผมมาคุยอ่ะสามรอบแล้ว แล้วคุณก็นิ่งอ่ะ ไม่เห็นทำเลย บอกจะช่วยจะช่วย ช่วยอะไรอ่ะ สัญญาทำมาเนี่ยสามสี่ฉบับแล้วอ่ะ แล้วเซ็นมาให้ผมด้วย เซ็นรับรองมาด้วยมีแต่ใหญ่ๆนั้นเซ็นมาแล้วไม่ทำอะไรให้ผมอ่ะ เออ ผมติดหนี้มาเนี่ยไม่ใช่น้อยๆก็ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา รับฟังผมหน่อยดิ จ่ายผมมาก็จบแล้ว ผมทำงานนะผมไม่ได้มาขอทาน สามอาทิตย์เนี่ยมั้งแสนหนึ่งจ่ายมาเดือนละแสนนี่มันไม่ได้หรอกพี่ มันไม่ได้หรอก
มีก่อนหน้านั้นได้ไหม
ก่อนหน้านั้นได้ไหม ได้แล้วได้นิดเดียวแล้วพี่ไม่ทำตามสัญญาล่ะถ้าพี่จะจ่ายจริงๆอ่ะ
ทีนี้ทีนี้นะถ้าอยากได้ตังค์อ่ะวิธีนี้ผมว่ามันไม่ได้เดี๋ยวถ้า
มันไม่ได้ผมก็ต้องทำวิธีผมอ่ะแล้วพี่เอาวิธีไหนล่ะมาแก้
เอา ถ้าถ้าวิ ก็เอาฟังผมถ้าอยากจะได้เงินถ้าอยากจะให้ผมทางนี้ผมส่งงวดแล้วตัด payment ผมหักจากทางนี้ ก็ก็เดี๋ยวผมผมจะตกลงกับทางนี้
จะตกลงเนี่ย
เอาเดี๋ยวฟังสิ
อ่าตกลงกี่รอบแล้ว จะตัด payment มาจ่ายเนี่ยกี่รอบแล้ว
นี่ฮะแล้ววันนี้เราได้พูดคุยกับคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ด้วย
ค่ะ อืม
คุณธิติพงศ์โพธิพรหมเป็นเจ้าของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเขาบอกว่ารับหน้าที่เข้าไปวางระบบไฟฟ้าภายในตึกตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนถึงดาดฟ้าเอาคนงานเข้าไปหกสิบคนสองเดือนแรกเงินออกตรงทุกงวด แต่หลังจากนั้นเริ่มจ่ายไม่ตรงและลองคิดดูพวกผมก็ต้องจ่ายเงินค่าจ้างค่าแรงคนงานหกสิบกว่าชีวิตไปก่อนและที่สำคัญคือสิ่งที่คุณธิติพงศ์ตั้งข้อสังเกต ปูนที่เอามาใช้ในการก่อสร้างอาคารนี้ ตั้งคำถามว่าได้มาตรฐานไหมส่วนเสาที่ตั้งเป็นฐานรากของตึกมันเล็กมากแล้วตรงกลางของตึกมีแค่ปล่องลิฟต์แต่ไม่มีเสา
เพราะเราไปประท้วงตั้งแต่วันที่สิบเก้า ทีนี้ มันมีประเด็นที่ว่าตึกมาถล่มก่อนเนี่ย แล้วทีนี้งวดยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ใครจะจ่าย ใครจะจ่ายมาทางสตงจะจ่ายมาไหมเพราะว่าเพราะว่าตึกมันถล่มแล้ว
ค่ะ
ตึกถล่มแล้วเขาเขาจะจ่ายหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ไง
หมายถึงว่าเราเองก็กังวลกลัวว่าพอตึกถล่มมาแบบนี้ก็กลัวจะไม่ได้เงิน
โอ้กลัวมากครับวิตกมากตอนนี้
อืม
เพราะว่าเงินมันไม่ใช่น้อยๆนะแล้วมันหลายเจ้าด้วย อืมจากประสบการณ์นะครับที่ที่เคยทำงานมาไม่ว่าเป็นพวกก่อสร้างอะไรเนี่ยผมผมก็เคยทำมาแล้ว ผมว่าปูนอ่ะมันไม่ได้มาตรฐาน ปูนไม่ได้มาตรฐานแล้วเสาเนี่ยเสานี่เป็นจุดสังเกตเลย เล็กมากเสาเล็กมากแล้วตรงกลางก็ไม่มีเสามันมีแค่ปล่องลิฟต์แค่นั้นเองแต่ปล่องลิฟต์ก็ถามว่าก็แข็งแรงแต่แข็งแรงในจุดนั้นน่ะ เราไปแยกไปหาบล็อกไปอะไรเงี้ยสกัดอ่าสกัดตรงนั้นพอเจอเหล็กมีตำแหน่งอะไรบางเนี้ย
ค่ะ
บางทีมันมีการตัดกันแบบเนี้ยมันก็เกิดการไม่แข็งแรงละ
อืม
อืม คือ มาตรฐานน้อยอ่ะต่ำมากผมว่านะ
ค่ะ
โซเชียลเพิ่งตั้งคำถามว่าทำไมเวลาซากเนี่ยเหล็กเส้นมันเยอะ
อืม
แล้วมันมีแฮชแท็กด้วยว่าปูนไม่เกาะเหล็กเส้น
โอ้
ปูนมันหายไปเห็นปะ จนวันนี้ คุณอะไรนะ
คุณธิติพงศ์
เออธิติพงศ์บอกว่าปูนได้มาตรฐานหรือเปล่านี่เป็นอีกหนึ่งปมว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเพราะ
โอ้
บริษัทที่ ดี เอส ไอ กำลังตั้งคำถามว่าคุณรับโครงการ ยี่สิบเก้าโครงการ
ครับ
สองหมื่น กว่าล้านแต่ทำนิติกรรมอำพรางหรือไม่
อืมถ้าดูกองเศษซากเนี่ยเอามองด้วยตานะครับเราเห็นแต่เหล็กเส้นปูนเนี่ยจะเป็น
อืม ค่ะ อืม
คือมันมีเหล็กเส้นโผล่มาเต็มไปหมด
ฝอยๆอ่ะ